เห็ดปวก สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ อยู่ในป่า หาเห็ดครับนี่ครับพี่น้อง เห็นเห็ดแล้ว เห็ดปวกครับเห็ดปวก มื้อนี้มาหาเห็ดปวกครับ เมื่อกี้ ถ่ายไว้ เมื่อกี้ถ่ายไว้บ่ได้เว้านะครับผมเพราะว่าเก็บเห็ดอยู่ครับ ก็นี่นะครับผมเห็ดปวกครับ นี่ เห็ดปวก ดอกงามๆมึงครับพี่น้อง นี่ครับก็พอได้อยู่ครับ ได้ได้เติบอยู่ เห็ดปวกกำลังเกิดครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวผมสิพาหาเบิ่งแถวนี่เนาะครับเนาะ อ๋อเปิดแต่สมัย นี่ครับมันจะเกิดอยู่ประมาณจังสี่ ดอกน้อยมัน ดอกจูม ดอกจูมมันเนาะครับนี่ครับ นี่ ดอกจูมมันครับ มันสิเกิดเป็นหมู่หลายเนาะ อ่าก็สิประมาณนี้ นี่ครับ เห็นบอกครับพี่น้องอืม นี่ มาคนเดียวครับมันนี้ครับ มาหาคนเดียว เพราะว่า โอ้มีแต่ดอกจูมันเบิ่งพี่น้อง แมนบัดนี่น้อยๆน้อยๆนี่นะครับแมนบัดเด้อครับนี่ เดี๋ยวมันกำลังเก็บ มาหาคนเดียว แม่ออกค้ำเพิ่น บ่ว่างครับเพิ่นบ่ได้มา ก็บ่อยากให้เพิ่นมาปานใดช่วง เดี๋ยวผมสิพาเอา ผมสิพาเอามือนี่ก่อน นี่ครับ อืมกำลังเกิดพี่น้อง เกิดเป็นหมู่เกิดเป็นหมู่ เดี๋ยว จะมือหนึ่งก็ถือกล่องว่าได้ เดี๋ยวผมเอาผ้าเอาทางนี้ก่อนเนาะ นี่ครับมันจะเกิดอยู่ประมาณนี้เนาะครับ ดอกจูมหน่อยๆเดี๋ยวผมสิเบิ่ง เดี๋ยวผมจะแงะให้เบิ่ง นี่ นี่ครับจะเป็นดอกอย่างสีเนาะเอาเปาะไอ้แปะไอ้เนาะครับเนาะอันนี้ครับ ดอกเอาเปาะไอ้แปะครับพี่น้องครับ อึ๊บ งัดขึ้นมาเขาเก็บแนวนี้ เขาก็งัดขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ เขาเอิ้นเห็ดปวกยังบ่นี่บ่ฮู้คือกัน คอยหาไปเนาะครับเนาะ อ่ะ อ้อมแอมอยู่นี่แหละครับนี่ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง เอาเห็ด ขวดให้พี่น้องเบิ่ง อืมนี่นะครับเขาเอิ้นเห็ดปวก เห็ดปวกตาบบ่หรือเห็ดปวกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยมา อืมจะดอกงามๆ ดอกจูมงามๆครับ นี่ครับ พูดดอกจูมงามๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับนี่ นั่งติงเอาก็ได้ด้วย เนี่ยเบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์มันก่อนโอ้ยพี่น้องเบิ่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 ง โอ้ยคุณนะ เห็ดปวกนะครับ นี่คือเห็ดปวกครับ อันนี้มาหาเองครับอยู่กลางป่าครับ ห่อนก็ห่อนไหม เดี๋ยวผมจะเอาหมูนี่ก่อน หมูนี่ก่อนครับ เอ่อมาผู้เดียวไม่ออกคำบ่ได้มานำ ไม่ออกคำเพิ่น บ่ ช่วงนี้ก็บ่อยากให้ออกป่าปานใดเนาะ ก็มาผู้เดียวนะครับ อ่ะ ย่านได้นั่งอยู่บ้านนี่ อันนี้นะครับนี่นี่จะดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ โอ้ พลิกมาทางนี้ อึบ ปุ๊บปั๊บ ปีนปุ๊บ นี่ครับ มันสิเป็นปวกอยู่ข้างลุ่มเนาะ เป็นปวกอยู่ข้างลุ่มนะครับ อันข้างบนมันก็สิเป็นออกมาสิ ผู้ใดเห็นหากปวกเนี่ยนี่แหละครับเพื่อนเห็ดปวก อึ๊บ คอยว่างไปเรื่อยๆนี่นะครับ หมูน้อยๆเต็มอยู่วัน เอาหมูเดียวก็พอแห้งเลยครับนี่บ่ต้องไปไกล อ่ะ ผมสิงัดให้มึงอ่ะ งัดขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้ยไว้พี่น้องไว้เบิ่งครับ ที่เห็ดปวกเกิดแนวนี่แหละครับผมนี่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นจุ่มๆมีแงะอยู่นี่ครับ ประมาณจังซี่นะครับ เกิดพอได้อยู่นะครับผม อ่ะ แงะ งัดพี่น้องเบิ่ง งัดให้พี่น้องเบิ่งกัน ปึ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่ กองไว้ซะก่อน มันมีมือถือ นี่ นี่ครับ ที่เป็นดอกหน่อยๆประมาณจังสีเนาะ อืม เก็บใส่ตาไว้ เก็บใส่ตาไว้ครับนะครับ ถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง ฮะ ก็ได้อยู่ครับ ก็ได้อยู่ครับ ถ่ายไปพี่น้องเบิ่ง งัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเบาแห้งบ่ได้นะครับเสียงดังบ่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาก็หาคือกันนะครับผม เขาก็ เอาซ้ำที่ใดเนาะ เอาซ้ำที่ใดเนาะครับเนาะ งัดเอางัดเอาครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่งเต็งไว้ นี่แหละพี่น้องวิธีการหาเห็ดปวก เก็บง่ายๆดีนะคนอื่นบ่เห็นมาเห็นก่อนครับ ก็ เป็นบุญอยู่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆ เงียบขึ้นมา งัดขึ้นมาครับ โอ้ มันส่วนมากมันมันถ้าหลอกจูมมันสีมันสีบัวใหญ่นะครับ มันสีหน่อยๆซ้ำนี่นะครับค่อยเก็บไปนะครับ นี่เห็นบ่ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเก็บก่อนนะครับ นี่ผม หลังจากเอาหมู่หนึ่งเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ก็ เป็น ได้ หมู่ใหญ่หนึ่งครับ ก็ย่างหาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อจะพออีกนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาก็ อยู่ในป่าอยู่กลางป่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งเรื่อยๆครับเพื่อมันมีครับผม ป่าอาจกะสิหกเนี่ยเนาะครับ นี่ครับแต่ว่าเขาก็ พอได้อยู่ครับผมนี่ครับประมาณนี้นะครับ จะเป็นเห็ดปวก โมโหว่าเห็ดปวกอีหยังเนาะ สิพาหาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ป่าหกแห้งนี่ครับ ผลงาน ผลงานมื้อนี้ครับ เว้าอันไปในป่าเว้าแห้งบ่ได้ย่านเขาได้ยิน
เฮ็ดปวกกะโหล
เห็ดปวกกะลัวครับผม พอได้กินแรงครับอ๋อหนึ่งครับผม ไปแล้วครับพอกันคลิปหน้า พอได้อ๋ออยู่ครับ
ใช้เอาน้องไปหาค่ะเห็นตาย